สวัสดีครับ ผมช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel ช่างร้านเรดนะ แต่เป็นช่างไฟ วันนี้มา meeting ครับนิดนึง รถน้องน็อตแคมเบอร์ขาดครับ
เฮ้ยไม่ใช่ก็รถผมไม่ใช่รถผม
เราไม่ทิ้งกัน นี่ครับอยู่กับตาเอ๋ครับ ประธานกลุ่มผม Furendo มีคลิปให้ถ่ายกันอีกแล้วอ่ะมามาดูกันครับทำอะไรกันมานี่ครับ <coughs> สามดอคันเหลือง ตัวแรง ดีนะมีพวกมา support ให้
เนี่ยใครๆเขาว่าสามประตูรถเก่าแล้วรถ
โดนเจ๋ว
มอไซค์แม่งจิ้มผมไปปุ๊บแล้วแม่งก็ไปไอ้ที่
ตามไม่ทันเหรอ
เป็นรอยเยอะปะ
เนี่ย
ส่องไฟส่องไฟ
เออไอ้เหี้ยคือมัน
ส่องไฟด้วยถ่ายวิดีโอด้วย
เหรอ
โอ้ยน็อตไปเลยนี่หว่า
แล้วมันเบียดผมเหมือนมันเลี้ยวไม่พ้นอ่ะมันก็ปุ๊บมา
ใช่พี่
ขาป่ะ
ปุ๊บปุ๊บมันก็หักไปเลยก็คือ
เห็นไหมเขายิ่งใครๆเขาก็มองว่าสามประตูรถเก่าขับไปเดี๋ยวก็พังเห็นไหมโหพัง
น่ากลัวเลย
ใช่ใช่น็อตนั้นปะ
เขามาผมที่
ใช่
ไม่ใช่เพาใช่ปะผมว่า
เนี่ย หลุดมาเลยเนี่ย
เออผมว่าไม่ใช่
ย้ำอ่ะ
น็อตน็อตแม่งหลุดออกมาเลยเนี่ย
เพา
วันนี้กลับไปเมียเจอสี่ประตูเห็นไหมไม่ซื้อมาแม่งก็พัง
บอมย้ำย้ำให้ผมหน่อยดิ
ย้ำเหรอ
โอ้เล่นแล้วไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย
เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเบียดดูดิ
ปวดหัวเลย
เฮ้ย แก้ไม่เป็นไรดีแล้วเพื่อน
ดึงได้ปะดึงเผาได้ปะ
เป็นไง
เมื่อกี้เรายกมาเราก็ทำอะไรกันไม่ได้หรอก เห็นอย่างเดียว เห็นอย่างเดียวทำอะไรกันไม่ได้หรอกได้แต่ยก
ดีกลางกลางแยกเลยเหรอ
เนี่ย
เหรอ
เออ
อ่ะแล้วพี่ขับมา
ผมลงมาปุ๊บผมยกเลยเปิดประตูปุ๊บผมยกโทษครับผมปุ๊บเดินมาบิดล้อปุ๊บผมไถเลยเหี้ย
เป็นคนดีหนึ่งวัน
ไอ้สัตว์
บอยเกียร์ครับ
เออเขาเขานั่งดูกันนะเขานั่งดูผมอยู่ เขายิ้มยิ้มเขาก็ แต่ลูกเขาเยอะเลยนะ เดี๋ยวพาผมเข้าป่าอีก
ไอ้นะ กูไม่ไม่มีน็อตแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวแบบว่า
เอากลับบ้านไปก่อน
เอาเอาแค่กลับบ้านอ่ะ
เอารถกลับบ้านไปก่อน แล้วค่อยไปทำ
ไอ้สงสัยต้องกลับไปเช็คมาแล้ววะ
ใช่พี่อันตรายนะ
เออกลัวว่ะ เห็นแล้วกลัวเลยว่ะของตัวเองไม่เคยไขด้วย
มันสองรอบแล้วพี่ แล้วเป็นข้างเดียวคือมันไม่มีสลักข้างเดียวไง
เดี๋ยวกลับไปล้วงๆดูก่อนสลักอยู่อุ่นใจก่อนหน่อยอย่างน้อย
อืม
ใช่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 ครับ
สลักยังอยู่เหรอ สลักไม่อยู่ก็ตะปูตอกที่ผมบอกอะตะปูอีกแล้ว
ตะปูรีเวทเนี่ยโอเคแข็งแรงว่ะ
อ๋อที่ใส่รถกูไว้อะ
ใช่พี่
รีเวทท้องแล้วก็
คลิปนี้นะครับถ่ายตั้งแต่ ก่อนโควิดรอบแรกเลยมั้ง
มันได้ขายได้วะ
แล้วผมอ่ะหาคลิปไม่เจอนะว่าจะเอามาโพสต์ตอนนี้มันเห็น
สุด
footage มามีแค่นี้เองก็เลยเอามาฝากฝากกันครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ
มีเลยพี่เรา
ไป ในคลิปเนี่ยรู้สึกว่าจะไป meeting กันที่ ที่เดิมอ่ะสะพานปลาอ่างศิลานะ
ฝาไว้เลยนะพี่ เดี๋ยวผมมารถ
รอบก่อนรอบล่าสุดเนี่ยแหละอุ้ยน่าจะปีกว่าแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แล้วรถน้องนัทนะครับน็อตแคมเบอร์ขาดครับ แกก็เราก็ไปนั่งอยู่เป็นเพื่อนนะนะตอนแรกผมพยายามเอาแม่แรงยกแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะ
ซื้อเกียร์ลูก
อุปกรณ์มันต้องแบบว่าตามที่เขาเอามาแหละเขาก็มีช่างนะครับจาก
เฟืองท้ายเส้น
สีชาเนี่ยแหละ วิ่งเอาของใส่ท้ายรถกระบะมาเลยแล้วก็วิ่งมา
ลากไม่ได้
ทำให้เนาะ
ไปลองวิ่งกับคุณแป๊ะมาแล้ว
ก็โอเคอะครับ บรรยากาศแบบเนี้ยมัน ตอนที่เราเมื่อก่อนเนาะเราเราไป meeting รวมตัวกันนะคือพวกผมก็สไตล์ผู้ใหญ่กันหน่อยอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยจะแบบว่าออกเหยียบอะไรกันสักเท่าไหร่ก็อาจจะมีลั่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าแบบ ส่วนมากจะเป็นสมาคมเข้าไปเขาเรียกว่าสมาคมอะไรนะสมาคมแม่บ้านเนาะ นัดเจอกันแล้วก็รวมตัวกันกินหมูกระทะอะไรอย่างนั้นซะมากกว่าเนาะ อยากให้มันหมดไปไวๆนะครับโควิดนะเนาะ จะได้มา meeting สังสรรค์พบปะสังสรรค์กันอีกนะครับได้เหมือนเดิมเนาะ ก็คลิปนี้มีเอาบรรยากาศมาให้ดูประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยเนาะ ขออนุญาตนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปรถ Civic สามประตูออกมาให้ดูอีกเยอะๆนะครับเนี่ยตอนนี้ผมกำลังตัดคลิปที่ติดแอร์รถผมอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มีสาระอะไรเลยแค่อยากจะมาคุยด้วยเฉยๆ <laughs> ประมาณนี้แหละ รบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Nut Racing Channel ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้ทำคลิปดีๆออกมากันเยอะๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ